สวัสดีครับ UU Trader จาก UU School Trading ครับ คลิปนี้ครับจะแนะนำวิธีการเขียนสคริปต์ของ IQ Option นะครับ โดยใช้ AI นะครับ วันนี้ผมจะแนะนำก็คือ MACD นะครับ ตัดกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องเขียน prompt ก่อนนะครับ ผมได้ปรับปรุง prompt มาจากตัว Stoch Cross นะครับ ชื่อ Indicator นะครับ MACD Cross นะครับ แล้วก็วันนี้เราระบุไอคอนไปด้วยนะครับ ไอคอนไปด้วย ก็คือ เป็นฟอร์มของ Instrument นะครับ วัตถุประสงค์เราก็บอกวัตถุประสงค์ไปด้วยเลยนะ ผมขยายใหญ่หน่อยนะเผื่อเพื่อนๆเทรดเดอร์ได้ทำตามนะครับ แสดงจุดเข้าเริ่มเมื่อเส้น MACD ตัดสัญญาณนะตัดขึ้นสัญญาณนะครับสำหรับกดขึ้นลูกศรสีเขียวป้ายชื่อว่า buy นะครับแล้วก็ MACD ตัดลงสัญญาณสำหรับกดลงลูกศรสีแดงป้ายชื่อ เป็น sell นะครับfrom นะครับ from ที่เราจะ เขียนตรงนี้มันจะคล้ายๆเดิมนะสิ่งที่เราจะต้องปรับของก็คือส่วนที่เป็นรายละเอียดนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นฟังก์ชันการคำนวณนะครับอ้าวอันนี้ผิดนะครับเดี๋ยวเราแก้ตรงนี้นิดเดียวนะครับเพราะเรา copy มามันก็เลยมีส่วนที่ผิดบ้างเอาแก้สดๆกันเลยนะ ใช้ฟังก์ชันการคำนวณ MACD จากนี่เราก็บอกระบุการคำนวณไปนิดนึงนะครับเขาจะได้ใช้มันจะได้ง่ายนะครับ ข้อมูล period ค่าเริ่มต้นนะครับ ใช้ fast 12 slow 26 แล้วก็ signal 9 นะครับ ผู้ใช้สามารถที่จะปรับ period ของแต่ละค่าได้นะครับ ผู้ใช้สามารถที่จะเลือกซอสได้นี่ เราระบุไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราใส่เข้าไปแบบนี้นะ ข้อ 3 นะครับ ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 6 7 8 9 10 11นี่เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ตัวอย่างโค้ดนี่ก็เหมือนเดิมแนบไปด้วยนะครับ น่าจะโอเคนะ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ Ctrl A นะครับCtrl A Ctrl C นะครับ แล้วก็กลับมาที่ตัว ChatGPT CO นะครับ ผมก็วางนะครับ prompt เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ลอง สั่งดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรออกมาแล้วนะครับ MACD Cross พร้อมใช้งานทันทีบนแพลตฟอร์มของ IQ Option อ้ยะโอ้แน่นอนนะ โอ้โหอันนี้เขียนถูกต้องนะครับ อันนี้เป็นไปตามที่ต้องการเลยนะครับ เป๊ะๆเลยนะ ต่อมานะครับ input setup อันนี้ถูกต้องนะครับ ตรงนี้101สูงสุด101โอเค101ก็ได้ เราปรับเองก็ได้นะ ตรงนี้อาจจะเป็นพันนะ เพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับ ตรงนี้เราอาจจะปรับเป็น500ก็ได้นะ อันนี้คือค่า min นะครับ อันนี้คือค่า max นะ อันนี้คือ step นะครับ แล้วก็ ซอสนะครับ โอเค กรุ๊ปนะครับinput group นะครับ arrow setting นะครับ ก็โอเคถือว่าใช้ได้นะครับ อีกcalculate นะครับ การคำนวณ MACD นะครับ โอเค ถูกต้องนะครับ ตามที่อยากจะได้เลยนะครับ Signal Logic นะครับอันนี้คือตัดขึ้นตัดลงนะครับ buy plot buy โอเค ถูกต้องหมดเลยนะฮะเดี๋ยวเรา ดูจากสายตาถูกต้องหมดนะครับ เดี๋ยวเรา copy เลยนะครับ แล้วก็เอาไปที่ IQ Option นะครับ มาที่ Indicator นะครับ มาที่ Script นะครับ Add manually นะครับ Ctrl A นะครับ Delete Ctrl V Save ถ้าไม่ error น่าจะถูกนะครับ ผมจะ mark ด้านหลังไว้ GPT แบบนี้นะครับ CO ปึ๊บเข้าไปนะครับ save อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ Copy นะครับตรงนี้นะ แล้วก็เอามาที่ Indicator ตรงนี้นะครับ แล้วก็วางตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่ลากใส่ไปเลยนะครับนะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะ เป็นไปตามที่เราอยากจะได้เป๊ะๆเลยนะครับ เนี่ย วางเข้าไป ว้าว มาแล้วครับ โอ้โห อันนี้ขึ้น อันนี้ลง อันนี้ลง อันนี้ขึ้นใกล้เคียงกันนะครับ นี่ไม่เป็นไรนะ เพื่อนๆเทรดเดอร์ก็ปรับ สามารถใช้ได้ อู้ง่ายมากนะครับ MACD แสดงว่าChatGPT เนี่ยก็จะถนัดในเรื่องพวก MA เนาะ เพราะอะไรที่มันสลับซับซ้อนนี่เขาอาจจะงงๆนิดหนึ่งนะครับ นี่ โอ้ แน่นอนเลยนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองไปให้Copy ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะเอาไปให้ Grok นะครับของ Elon Musk ดูนะครับ วันนี้ผมใช้ไป 3-4 เที่ยวเลยนะไม่รู้ว่าวันนี้จะยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ ลองดูนะ Grok 3บุ๊บเข้าไป โอ้โอ้บุ๊บบับบุ๊บบับเลยนะ อ้าว แสดงว่า หมดแล้วหมดโปรแล้วครับเอ้าขออภัยผิดนะครับโอ้ผม Copy ผิดนะมันต้อง Copy prompt ขออภัยนะครับ เอาใหม่นะครับ ขออนุญาตเอาใหม่ เอาวางไว้ตรงนี้นะเอาใหม่อีกที อุ้ยหลงนะหลงหลง ทำไปทำมาหลงนะครับ โอ้มันก็ Copy ไอ้ของที่เราส่งเข้าไปเมื่อกี้แหละนะครับไม่เป็นไรนะถือว่าเราผิดพลาดไป เดี๋ยวเราลองจุดอื่นดูนะครับลอง AI ตัวอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะลอง Qwen นะครับ ออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะลองดูนะฮะ ลองดู AI จาก จีนแผ่นดินใหญ่นะครับว่าจะ work หรือเปล่านะครับ กดส่งเข้าไปนะครับ ว้าว โอ้โห วุบวับวุบวับเลยนะครับ อ้าวอันนี้ซอสโอ้โห โอ้ คือฟรีนะครับฟรีแล้วออกมาอย่างนี้นี่ถือว่าดีเยี่ยมนะครับ เอาเสร็จแล้วเหรอ ว้าว เดี๋ยวลองดูนะ Copy นะครับ แล้วก็กลับมาที่ตัว IQ Option นะครับ สคริปต์นะครับ ถ้าเกิดว่า Qwen เนี่ย ออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะ ทำงานได้ดีเยี่ยมเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปไอ้นี่เลยนะ ไม่ต้องไป จ่ายรายเดือนเลยนะครับ save อ้าว อุ้ย โอ้ เขียน prompt ให้ดีเนี่ยผมว่า วางดูนะปึ๊บเข้าไป เดี๋ยวเราผมเอาอันนี้ออกนะ เอาของ GPT ออก เฮ้ยอ่ะ โอ้ใช้งานได้ดีเลยนะครับ โอ้โห ยอดเยี่ยมไปเลยนะครับ พี่น้องครับ โอ้โห สบายกันแล้วทีนี้ Qwen นะครับ 2.5 Max นะครับ ถ้าเราเขียน prompt ได้ถูกต้องนะครับ เขียน prompt ตัวนี้ได้ถูกต้องนะครับ นี่ตัวนี้ เขียน prompt ได้ถูกต้องนะครับ AI ก็จะ gen code ออกมาอย่างได้ถูกต้องตามที่เราอยากจะได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ